และการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล เมืองสะเดาคัพหวังเสริมทักษะทางกีฬาต่อยอดสู่นักกีฬามืออาชีพ และก็ห่างไกลยาเสพติดค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล เมืองสะเดาคัพนะคะ ได้รับมาจัดอีกหนหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในคลี่คลาย ซึ่งทางเทศบาลเมืองสะเดาก็ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ โดยปีนี้ค่ะก็จัดขึ้นที่โรงยิมเนเซียม สนามกีฬาประชาชนเทศบาลเมืองสะเดาหรือว่าสนามหลังเทวาการอำเภอสะเดานะคะ โดยการจัดแข่งขันเนี่ยโดยเทศบาลเมืองสะเดา และการชมรมบาสเกตบอล ซึ่งพิธีเปิดเนี่ยมีนายวัชพลปาริสุทธิกุลนายกเทศมนตรีเมืองสะเดาก็เป็นประธานนะคะการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลเมืองสะเดาคัพค่ะ ก็จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่สองถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะคะ ซึ่งประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าร่วมชมเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาได้ ตั้งแต่เวลาตีสิบนะคะ เป็นต้นไปเลย ซึ่งผู้เข้าชมค่ะก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาทางนี้ค่ะ นัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาหรือว่าตีหกวันเย็นนะคะ
โดยปีนี้ค่ะทีมบาสเกตบอลค่ะสนใจเข้าร่วมกันแข่งขันประมาณ สามสิบ ทีมนะคะ มาจากหลากหลายพื้นที่ค่ะ ซึ่งก็แบ่งการแข่งขันเป็นประเภทรุ่นประเภทชายนะคะอาวุโสอายุ
ค่ะ
ห้าสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็สี่สิบปีขึ้นไป รุ่นประชาชนทั่วไปชายหญิงค่ะ รุ่นอายุ สิบแปด ปี ชายหญิง
อืม
แล้วก็รุ่นอายุ หกสิบหก ปี
ค่ะ
แล้วก็ใช่ค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนและก็ประชาชนได้ออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาเสริมทักษะทางการกีฬาต่อยอดสู่การเป็นมืออาชีพนะคะห่างไกลยาเสพติด
อืม ค่ะ
อีกทางยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวเมืองสะเดา หลังจากที่มีการเปิดด่านทั้งสองประเทศและวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาด้วยค่ะ
อืมถือว่าเป็นโครงการดีๆกิจกรรมดีๆเลยนะคะที่น้องๆเนี่ยห่างไกลยาเสพติดแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะ
อืม